สวัสดีครับวันนี้เรามา ทำ ทรงผมรองทรงนะครับ ให้นวลขึ้นมานะครับโดยการใช้ รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับโดยใช้การตวัดนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมขึ้นทรงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังขาดความนวลนะครับเราก็ตวัดขึ้นนะครับ ความนวล เราใช้การตวัดนะครับ กับควบคู่กับหวีใหญ่นะครับไม่ได้ใช้หวีเล็กนะครับ แบบนี้นะครับโดยการใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ ตวัดขึ้นไปนะครับตวัดขึ้นไปครับ ก็ตวัดไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับตวัดขึ้น ตวัดบ่อยๆนะครับก็ใช้หวีใหญ่ไปด้วย ควบคู่นะครับตัวไหนที่ยาวเกินเราก็ ทำการตัดออกได้เลยนะครับเคลียร์พื้นที่ไปด้วยนะครับ ตวัดแบบนี้นะครับ ตวัดเรื่อยๆตวัดเรื่อยๆ ก็ทำไมต้องใช้หวีใหญ่ด้วยเพราะว่าหวีใหญ่เป็นตัว คอยประคับประคอง จุดใดที่ดำเกินไปหรือจะไม่ได้ มีจะผม ตรงไหนที่มันยาวเราก็เคลียร์ออกไปด้วยนะครับ ก็ทำให้ ได้ ความนวลต่อเชื่อม ผมดำด้วยนะครับเชื่อมกันไปนะครับนวล ตัวนี้ไม่มีขาวนะครับมีแต่นวลนะครับเป็นนวลเลยนะครับก็ ความนวลก็เหมือนเราใช้ หวีเล็กนะครับ ตอนนี้ไม่มีขาวนะครับ เราจะตวัดขึ้นแบบนี้นะครับ ตวัดให้นวล ก็แบบนี้นะครับแบบนี้ ใช้หวีใหญ่เคลียร์ไปด้วยนะครับจุดไหนที่ดำมากก็ ใช้หวีใหญ่ไปด้วยนะครับ ถ้าเราจะตวัดเลยก็ได้นะครับแต่ว่า จะไปโดนผมที่ ยังยาวยังมีความยาวอยู่นะครับก็จะเข้าลึกเกินไปนะครับเราก็ต้องใช้ หวีใหญ่เป็นตัวรองกำหนดไม่ให้การตวัดเข้าไปลึกนะครับ แล้วก็ได้เคลียร์ ช่วงบนออกด้วยนะครับความยาวได้เคลียร์ไปด้วยกันนะครับเก็บความยาวไปด้วยนะครับ เพราะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับก็ไม่ขาวมากนะครับเบอร์หนึ่ง ก็เป็นทรงผมรองทรงนะครับรองทรงกลางนะครับ นะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ให้ดูรอบๆนะครับด้านหลังนะครับ เราดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง นะครับแบบนี้นะครับ นะ เรื่อยๆดูด้านหลังนะครับ หลังจากที่ผมตวัดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กลับมาดู ด้านข้างอีกนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับรองทรงกลางนะครับไม่ได้ขาวนะครับเป็นนวลนะครับตวัดนวลด้วยรองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ ควบคู่กับวีใหญ่ สวัสดีครับ